คุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าครับ ว่าชีวิตของทหารที่ต้องมาเสี่ยงตายชายแดนเนี่ย ถูกตีค่าโดยเงินเดือนแค่ 200 กว่าบาท โอ้ย ไม่ถึงพันนะครับ 200 บาท นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับทหารกัมพูชา จนเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาทิ้งปืน ทิ้งฐาน ยอมสิ้นศักดิ์ศรี เพื่อหนีตายจากความหิวโหย เบื้องหลังความล่มสลายของกองทัพเพื่อนบ้านวันนี้ ผมจะแฉให้ฟัง เรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปนะคุณผู้ฟัง มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือนอย่างเดียว แต่มันคือฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ทุกอย่างมันพังครืนลงมา เรามาไล่เรียงกันสดๆ เลยนะวันนี้ วันที่ 16 กันยายน ปี พ.ศ. 2568 สถานการณ์มันเป็นยังไง ย้อนไปไม่กี่วันเองครับ ช่วงวันที่ 11 ถึง 14 กันยาที่ผ่านมานี่เอง กองกำลังบูรพาของไทยเราเนี่ย ไปตรวจยึดของล็อตใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ มีทั้งซากไก่เถื่อน นมผง แล้วก็อาหารจำเป็นอีกเพียบ รวมๆ แล้วเกือบ 1 ตัน ฮะ คุณผู้ฟังว่าเขาซ่อนไว้ที่ไหน ในไร่อ้อยชายแดนครับ ที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว เตรียมจะลักลอบส่งออกไปฝั่งกัมพูชา ภาคนี้มันบอกอะไรหรอครับ มันฟ้องชัดๆ เลยว่าฝั่งโน้นเขากำลังวิกฤต ขาดแคลนอาหารอย่างหนัก หนักถึงขั้นที่ต้องมาลักลอบเอาของจากฝั่งเราเข้าไปประทังชีวิตนะครับ แต่ที่มันย้อนแย้งสุดๆ คืออะไรคุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ในขณะที่ทหารตัวเองกำลังจะอดตายเนี่ย ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ของเรา ก็ยังรายงานอยู่เลยว่า โอ้ย ยังเจอโดรนของกัมพูชาบินเข้ามาก่อกวนในบ้านเราอยู่เลยนะ ล่าสุดนี่นับได้ 32 ครั้ง รวมๆ แล้ว 57 ลำ เฮ้ยเฮ้ย หยุดนะ คือส่งโดรนมาป่วนได้ แต่ส่งข้าวให้ฐานตัวเองกินไม่ได้ มันคืออะไรครับเนี่ย เป็นยุทธศาสตร์การรบแบบใหม่เหรอ แบบว่ารบไปท้องร้องไปงี้เหรอ และแล้ว ในที่สุดฟางเส้นสุดท้ายมันก็ขาดพึงลงมาครับ เมื่อวันที่ 16 กันยายนก็คือวันนี้นี่แหละครับ มีรายงานด่วนยืนยันจากสื่อสายทหารที่น่าเชื่อถืออย่างคุณวาสนา นาน่วม แล้วก็ทางช่อง PPTVHD36 เขาบอกตรงกันเลยว่า ทหารกัมพูชาได้เริ่มทิ้งฐานที่มั่นตามแนวชายแดนแล้ว ทิ้งกันว่าเล่นเลย ทำให้ตอนนี้ทหารไทยของเราสามารถเดินเท้าเข้าไปควบคุมพื้นที่ได้แล้ว คุณผู้ฟังทายสิครับว่ากี่แห่ง มากกว่า 20 แห่งครับ 20 ฐาน นี่แหละครับที่ผมบอกว่ามันคือชัยชนะที่ไม่ต้องเปลืองกระสุน กองทัพที่เคยแข็งกร้าว กลับต้องมาพังทลายลง เพราะเรื่องปากท้อง เพราะความหิวโหยมันน่ากลัวกว่าเสียงปืน แล้วไอ้ต้นตอของความอดอยากเนี่ย มันก็วนกลับมาที่เรื่องเงินเดือนที่ผมเปิดประเด็นไว้นั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ไอ้เงินเดือน 200 กว่าบาทนี่มันเรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้ เดี๋ยวผมจะแจกแจงตัวเลขให้ฟังชัดๆ เลยว่า ชีวิตของพวกเขาเนี่ยมันถูกตีค่าไว้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดไหน อ๋อ แล้วก่อนจะไปฟังกันต่อ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับ เวลาผมมีข่าวใหม่ๆ แบบเจาะลึกแบบนี้มาอัปเดต คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาด รับรองว่ามีเรื่องให้คุยกันอีกยาว
เอาละมาดูเรื่องเงินเดือนกัน ข้อมูลเชิงลึกที่มีการตรวจสอบล่าสุดเมื่อเดือนมิถุนายนปีพ.ศ. 2568 เนี่ย มันน่าตกใจมากนะ พลทหารธรรมดาธรรมดาหนึ่งคนเนี่ยได้รับเงินเดือนประมาณ 78,000 เรียว คิดเป็นเงินไทยก็แค่ 690 บาทต่อเดือนคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ 690 บาท ขยับขึ้นมาหน่อยเป็นระดับนาย 10 ก็ดีขึ้นมานิดหนึ่ง อยู่ที่ประมาณ 140,000 เรียว หรือราวๆ 1,240 บาทไทย โอ้ นี่ขนาดยศนาย 10 นะฮะ แต่ที่มันพีคกว่านั้นคืออะไรครับ ไอ้เงินที่ว่าน้อยอยู่แล้วเนี่ยยังไม่พอ ยังต้องโดนหักค่าข้าวค่าบำรุงที่พักอีก แหล่งข่าวในกัมพูชาเขาบอกเลยว่า หักลบกลบหนี้แล้วเนี่ยพลทหารบางคนเหลือเงินใช้จริง ๆ ไม่กี่ร้อยบาทต่อเดือน ฮะ แล้วจะเอาอะไรกินครับเนี่ย คุณผู้ฟังลองคิดภาพตามผมนะ เราทำงานทั้งวัน ได้ค่าแรงขั้นต่ำวันละ 3-400 เนี่ยยังบ่นกันแล้วบ่นกันอีกว่าไม่พอใช้ แล้วนี่อะไรครับ ต้องไปเสี่ยงชีวิตชายแดน แลกกับเงินเดือนที่ไม่พอจะซื้อข้าวกินให้อิ่มท้อง คุณจะยอมไปเสี่ยงชีวิตในสนามรบไหมล่ะครับ แลกกับเงินเดือนแบบเนี้ยมันไม่มีใครเอาหรอกครับ แล้วภาพที่มันตัดกันแบบสุดขั้วเลยนะคุณผู้ฟัง คือในขณะที่พลทหารต้องมานั่งนับเหรียญประทังชีวิตเนี่ย ภาพชีวิตของบรรดานายพลระดับสูง แล้วก็ครอบครัวของท่านผู้นำอย่างฮุนเซนเป็นยังไงครับ โอ้โห หรูหราฟู่ฟ้า ใช้ชีวิตอย่างราชา มีรายงานจาก Human Rights Watch เลยนะครับ เขาชี้ให้เห็นถึงความมั่งคั่งที่มันอธิบายไม่ได้ครับ ของคนพวกนี้ ซึ่งมันสวนทางกับชีวิตทหารชายแดนอย่างสิ้นเชิง นี่แหละครับ มันคือระเบิดเวลา ความเหลื่อมล้ำที่มันกัดกินกองทัพจากข้างใน จนสุดท้ายมันก็ต้องระเบิดออกมาเป็นการยึดโดยสันติ ซึ่งเป็นปฏิบัติการของฝั่งไทยเรา คุณผู้ฟังคงอยากรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าไอ้ปฏิบัติการยึดโดยสันติเนี่ยมันเป็นยังไง มันคือสถานการณ์ล่าสุดณแนวหน้าเลยครับ คือทหารเขมรเขาทิ้งฐานไปเองเลย ไม่มีการสู้รบ ไม่มีการปะทะ ไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว เขาแค่เก็บของแล้วก็ไป หายไปจากฐานเลยทำให้ทหารไทยของเราสามารถเดินเท้าเข้าไปควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญได้เลย ตั้งแต่แนวเขาพระวิหารไล่ไปจนถึงช่องบก ยึดได้หมด 20 กว่าฐาน สบายๆเลยครับ มันมีรายงานแบบไม่เป็นทางการออกมาด้วยนะ อันนี้น่าคิดมาก เขาบอกว่ามีทหารกัมพูชาบางส่วนเนี่ยปฏิเสธคำสั่งยิงจากผู้บังคับบัญชา แล้วยังตะโกนข้ามมาฝั่งทหารไทยเราด้วยนะ ตะโกนมาว่าไม่คิดถึงลูกเมียที่บ้านหรือหืมคุณผู้ฟังเห็นอะไรในประโยคนี้ไหมครับ มันคือเสียงของคนที่ไม่อยากสู้แล้ว คือเสียงของคนที่รู้ว่าสงครามครั้งนี้มันไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับชีวิตพวกเขา ดังนั้น การที่ทหารข้าศึกยอมทิ้งที่มั่นเองเนี่ย ผมจะบอกให้นะครับว่า นี่คือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าการรบใดๆซะอีก มันคือบทพิสูจน์เลยว่า ขวัญและกำลังใจมันสำคัญกว่าอาวุธที่ทันสมัยแค่ไหนก็ตาม กองทัพที่ทหารไม่มีใจจะสู้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับกองทัพที่พ่ายแพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ภาพมันชัดเจนมากครับคุณผู้ฟัง ภาพทหารไทยของเราที่ยืนตระหง่าน มีเสบียงอาหารเพียบพร้อม ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากน้ำใจของคนไทยทั้งประเทศที่ส่งไปช่วยเหลือนี่แหละ ตัดกับภาพทหารเขมรที่อดโซ ผอมแห้ง ไม่มีแรงแม้แต่จะยกปืน มันคือภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนที่สุด ที่แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าในการดูแลกำลังพลของเรา เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องชายแดนแล้วนะครับ แต่มันคือการบ้านข้อใหญ่ที่รัฐบาลกัมพูชาต้องกลับไปขบคิดกันอย่างหนัก ว่าจะบริหารประเทศต่อไปยังไง ในเมื่อคุณปล่อยให้รั้วของชาติทหารของตัวเองต้องมาอดอยาก ต้องมาทนทุกข์ทรมานจนไร้ซึ่งศักดิ์ศรีเป็นความเป็นมนุษย์แบบนี้ ท้ายที่สุดแล้วนะครับคุณผู้ฟัง ปรากฏการณ์ทหารเขมรทิ้งฐานที่เราเห็นกันในวันนี้ มันคือบทสรุปที่เจ็บปวดสำหรับผู้นำกัมพูชา มันคือเสียงสะท้อนจากปลายกระบอกปืนที่ถูกทิ้งร้าง ว่าศักดิ์ศรีที่กินไม่ได้ มันไม่มีทางเอาชนะความหิวโหยไปได้หรอกครับ และนี่แหละครับคือชัยชนะของประเทศไทย ที่ไม่ได้มาจากแสนยานุภาพทางอาวุธ แต่มาจากความจริงง่าย ๆ ที่ว่า เราดูแลคนของเราได้ดีกว่าเสมอมา และนี่คือความจริง ณ วันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2568 ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ